สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินนะคะ โอ้ย สาวย่าเหนื่อยมากเลยค่ะ สาวย่าทำงานบ้านนะคะ วันนี้สาวย่าโอ้โหขัดห้องน้ำขัดแบบ ทำเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพิ่งจะได้ทานข้าวนะคะ แล้วก็วันนี้สาวย่ามีเมนูนำเสนอก็คือการอ่อมเครื่องในหมูค่ะ อ่อมเครื่องในหมูก็จะมีเซี่ยงจี้แล้วก็ ไม่อย่างไง ไส้ แล้วก็หัวใจนะคะ ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะสาวย่าฝากกด สาวย่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ โอ้โหเหนื่อยมากเลยค่ะ ทุกคนคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ทุกคนคะสู้ๆค่ะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็สาวย่าขอให้ทุกคน มีความสุขพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ โอ้โหป่านนี้แล้วถึงจะมาอะไรไม่เป็นไรนะคะพอดีค่ะ เปลี่ยนโต๊ะ ผ้าปูโต๊ะใหม่นู่นนี่นั่นด้วยอะไร เพิ่งได้จะได้กินอะไรนะ น้ำเฮบูบอยค่ะเพราะ ทำงานหลายมันก็แบบ เหงื่อมันออกเยอะ มาจ้ามาจ้าข้าวเหนียวก็เหนียวตั้งแต่มุวันนั้นแหละค่ะมา มาด้วยจ้ะซุมเจ้า มาสดๆกับสาวย่า รับผู้เก่าแหละ จำน้ำ ทำเสร็จได้สักพักหนึ่งนี่แหละ กว่าสิได้กินมันก็สิเย็นเมื่อแหละเนาะ มันบอกกับบ่ได้มันเย็นไหมนะมันอุ่นๆอยู่ว่าสิอุ่นนี่โอ้ย กว่าสิอุ่นกว่าสิฮ้อน หิวข้าว มักทรมานผู้เจ้าของไง มด บ้านสาวย่ามดเยอะมาก เพราะมีทั้งน้ำผึ้ง น้ำ แบบว่าสาวย่าแช่ต้นไม้ในขวดไงคะ แช่ต้นไม้ในน้ำบ่ ข้างหลังนะคะ แล้วอย่างหนึ่งก็น้ำผึ้ง ก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงสาวย่าไปเลย ข้าวโพดคิ้วเนาะ โอ้ แล้วแต่สิเฮ็ดดอก แบบแต่งแบบตามใจฉัน ไม่แคร์สื่อ อันนี้ไส้ ไส้เหนียวนะ แต่สาวย่าชอบ แซ่บไปเลย โอ้ ตอนเย็น หรือว่าถ้าได้วันนี้ได้คลิปเดียวก็สาวย่าก็คงจะกินอาหารเก่านี่แหละ ก็ไม่ลง แต่ก็คิดอยากกินอย่างหนึ่ง เมนูอยู่ในใจ